เมื่อชายหนุ่มฝันเห็นหญิงสาว ชีวิตประจำวันของเขาก็ได้เปลี่ยนไป เขาได้พบกับคำสาปทางสายเลือดตัวเอง ชีวิตของชายหนุ่มคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป วันนี้หนังแมวสตูดิโอจะมาสปอย The Curse of Sleeping Beauty ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังสปอยกันเลยครับ ชายคนนี้คือโทมัส เขาได้ฝันว่าตนนั้นอยู่กลางทะเลทราย โทมัสได้เจอกับที่นอนที่อะไรวะเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ เขาได้พบกับหญิงสาวที่กำลังนอนหลับ เธอมีเบ้าหน้าที่งดงาม โทมัสที่ได้เข้าไปใกล้ก็ทำท่าจะจูบเธอ และมีบางอย่างบิดเบือนทำให้โทมัสได้เจอกับฝันร้าย มีบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามา โทมัสก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น เขาทำงานเกี่ยวกับการวาดภาพ ดูภาพแล้วสงสัยน่าจะติดใจผู้หญิงในฝัน
แบบหรูถูกใจไหมคะ
ไม่เว้ย ชายหนุ่มคนนี้เป็นเพื่อนของพระเอก เขาคอยช่วยในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อนคนนี้อยากให้โทมัสออกไปข้างนอกบ้าง ไม่ใช่หมกตัวอยู่ในห้องแบบนี้ พยายามที่จะชวนไปปาร์ตี้แต่ก็ไม่ยอมไป จนกระทั่งเอ้ยตื่นอีกแล้ว โทมัสได้ฝันแบบเดิมเป็นครั้งที่สอง เขาได้ไปพบจิตแพทย์ และเล่าเรื่องราวความฝันว่าตัวเองนั้นฝันติดต่อแบบนี้กันสองวันแล้ว ตอนจบจะเป็นเหมือนกันเสมอ ชายหนุ่มจะจูบเธอ แต่ก็มีภาพหลอนๆชวนให้ตื่นก่อน อืม very good จิตแพทย์บอกว่าเป็นเพราะโทมัสไม่ยอมออกไปพบปะผู้คน เลยสร้างสาวงามขึ้นมาในหัว จิตแพทย์ก็ได้แนะนำให้โทมัสได้ออกไปเที่ยว โทมัสเปลี่ยนสถานที่วาดรูป
ชแวบ
อีหยังแวบๆวะ เสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น เป็นสายจากทนายที่บอกว่าโทมัสได้รับมรดก เมื่อเขามารับมรดกก็มีทั้งบ้านและที่ดิน ที่น่าแปลกใจกว่านั้น โทมัสไม่เคยพบหน้าของลุงเลย มันไม่สมเหตุสมผลที่จู่ๆลุงจะยกมรดกทั้งหมดให้
เออ คือฉันเสียใจนะคะ เพราะว่าในนั้นน่ะ ถูกเขียนไว้ว่าสมควรจะเป็นของคุณทั้งหมด
เมื่อเขาเปิดดูเอกสารในซอง เหมือนจะมีภาพที่โทมัสเห็นในฝัน นั่นก็คือหน้าบ้านของคุณลุง โทมัสได้ถามถึงสาเหตุการตายของคุณลุง ทนายก็ได้บอกว่า พบศพของคุณลุงในแม่น้ำใกล้ที่ดินเป็นการฆ่าตัวตาย และเขาก็ถามถึงราคาบ้านนี้ ทนายก็แนะนำได้แค่ว่า คุณต้องนำมันไปประเมินราคา ถ้าให้ทนายช่วยก็อาจจะเสียตังค์เพิ่ม เขาก็มานั่งอ่านข้อความของคุณลุงที่ฝากไว้ ข้อความนั้นได้เขียนไว้ว่า โทมัส ลุงหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบหน้ากัน ย่าของเธอหรือว่าแม่ของลุงทำเต็มที่เพื่อให้เราสองคนไม่มีวันได้เจอกัน แม่ทำไปโดยมีเหตุผล ผู้ชายครอบครัวเรามีสิ่งเลวร้ายมากับเราตั้งแต่เกิด ไคเซอร์การ์เด้นเป็นบ้านของครอบครัวเรามานานมาก ลุงคอยดูแลมันมาถึงสี่ศตวรรษ ลุงทนแบกภาระของบ้านนี้ไม่ไหวอีกแล้ว ลุงขอฝากไคเซอร์การ์เด้นไว้กับเธอ โทมัสที่กำลังจะออกไปบ้านของคุณลุง เขาเจอกับเพื่อนแล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับมา ฝากดูรูปให้ด้วยล่ะ
เฮ้ย ให้เราเฝ้ารูปให้นายเนี่ยนะ
บายบายจุ๊บๆเด็กดีของป๋า หลังจากนั้นโทมัสก็ได้ขับรถไปที่บ้านของคุณลุงทันที พระเอกของเราก็ได้มาถึงบ้านหลังนี้ มีเสียงบางอย่างกำลังเรียกเขาจากด้านหลัง
โทมัส โทมัส
อืม โทมัสด้วยความฮึกเหิมที่ได้ยินเสียงนั้นนำเหล็กที่อยู่ภายในรถมางัดประตูด้วยความเร็ว หลังจากที่บ้านเปิดออก เขาได้พบกับหุ่นแปลกประหลาดเต็มบ้าน ในจดหมายที่คุณลุงเขียนไว้ คุณลุงได้เตือนโทมัสว่าอย่าลงไปในชั้นใต้ดินเด็ดขาด เพราะนั่นคือคำสาป แต่เหมือนเจ้าตัวจะอยากรู้เลยลงมาสำรวจชั้นใต้ดิน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ความหลอน เตรียมตัวไว้ให้ดีนะ ผมจะไม่แปลดีคุณ และจู่ๆประตูก็เปิดปิดเอง โทมัสที่ได้หันไปดู ก็ไม่เห็นมีอะไร ก็มีเงาปริศนาบางอย่างโผล่มาแวบหนึ่ง โทมัสก็ออกมาซอมเบิงว่าตัวเมื่อกี้มันคือตัวอะไร แล้วก็แอะแอะ อันนี้ไม่ต้องตกใจ เขาได้พบกับลินดาโครแมน เป็นทนายอสังหาริมทรัพย์ที่เอากุญแจบ้านมาให้
คือฉันหมุนประตูแบบรุนแรง ขอโทษนะคะ หมุนเบาๆประตูก็เปิดออกแล้ว
แต่คุณรู้หรือไม่ว่าไอ้คุณหน้าหล่อคนนี้พังประตูเข้ามา ทนายลินดาก็ได้แจ้งว่าวันอื่นจะมีผู้ประเมินมาที่บ้านหลังนี้ด้วย ทั้งสองก็ได้คุยถึงเรื่องคุณลุง ดูท่าทางแล้วลินดาน่าจะรู้จักคุณลุงของโทมัส ทั้งสองก็ได้แยกย้าย โทมัสก็ได้นอนที่นี่ หลังจากที่โทมัสหลับตาลง เขาก็ได้ฝันเห็นหญิงสาว คราวนี้โทมัสสามารถจูบหญิงสาวคนนี้ได้ และไม่มีอะไรมารบกวนทำให้เขาตื่น โทมัสบอกว่าฝันแบบนี้เสมือนจริงเกินไป หญิงสาวก็ได้แนะนำตัวว่า เธอชื่อไบรอาโรส โรสก็ได้อธิบายไปเรื่อยๆว่า ดินแดนนี้เป็นเหมือนฝันที่เราสองคนค้นหาได้ ทั้งสองคนฝันหาซึ่งกันและกัน
โทมัส ข้าอยู่ใกล้ท่านในโลกแห่งความจริงด้วย ข้าถึงได้ตื่นจากหลับ ชื่อของข้าคือไบรอาโรส
ข้าหลับไหลในโลกแห่งความจริงและรอจูบพี่ของท่านโทมัส ว่าจะดัดเสียงมันยากทำไมเนี่ย ทั้งสองก็ได้จูบกันในฝัน ในขณะเดียวกันมีบางอย่างกำลังปลุกโทมัส
โทมัส อย่าไป
เหมือนโทมัสจะได้พบกับฝันร้ายที่ตัวเองสะดุ้งตื่นทุกๆครั้ง แต่ในคราวนี้ก็ได้มีบางอย่างตะคุ่มตะคุ่มเข้ามาใต้ผ้าห่ม จังหวะนั้นเองก็ อืม มีปีศาจปรากฏตัวขึ้นและสร้างฝันร้ายให้กับโทมัส โทมัสที่กำลังถูกผีอำนั้นดิ้นกระวนกระวายพยายามตื่นขึ้น เออ เออ รอดแล้ว เออ หัวใจจะวาย แล้วมันก็ผ่านไป ต่อมามีผู้ประเมินบ้านมาประเมินบ้านหลังนี้ ว่าต้องทำอะไรปรับแต่งตรงไหนบ้าง โทมัสก็ได้ถามบิลลี่ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า บิลลี่ได้เล่าว่าหลายปีมานี้ มีคนหายไปสองสามคน แต่ตำรวจค้นบ้านหลังนี้แต่ก็ไม่พบหลักฐานอะไรเลย หลังจากที่บิลลี่ได้ให้คำตอบแล้ว ก็แนะนำให้โทมัสซ่อมไฟในบ้าน ก่อนการประเมินครั้งสุดท้าย และได้ยื่นนามบัตรของช่างไฟฟ้าที่เก่งๆให้ โทมัสได้ลงมือซ่อมไฟเองซะเลย เขาซ่อมไฟจนใช้งานได้และพบกับสิ่งของโบราณ โทมัสก็ได้มาซองเบิกว่าอันนี้คืออะไร เขาก็ลองจิ้มดูเหมือนไอ้อะไรตรงนี้จะกดได้ รู้ได้โดยทันทีว่าน่าจะเป็นประตูลับของชั้นใต้ดิน เขาก็ได้ลองขยับซ้ายที ขวาที แต่มันก็ไม่ขยับ ต่อมาโทมัสได้มาที่สำนักกองเสมียนเทศบาล เขาได้มาขอดูบันทึกอสังหาริมทรัพย์ของบ้านไคเซอร์การ์เด้น และได้อ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าจะนำมันไปประเมินราคา โทมัสที่กำลังดูข้อมูลทุกอย่าง เขาก็ได้พบกับกระดาษโน้ตแปลกๆ จู่ๆโทมัสก็เกิดอาการไม่ดี เขาได้เห็นเงาดำๆหรือภาพหลอนบางอย่าง หลังจากนั้นอาการของเขาก็ได้ดีขึ้น และภาพก็ตัดมาที่โทมัสกำลังรอทนายสาว โทมัสได้เล่าว่า ผมพบว่าบ้านเป็นของตระกูลนานกว่าที่พวกเขาบันทึกไว้ ผมไปสำนักกองเสมียนเทศบาลมาและผมก็เจอ นี่ เป็นกระดาษโน้ตที่ลายมือตรงกับทนายสาว จากการประเมินของบิลลิง
หยุดนะ ฉันไม่ชอบถูกโจมตี
บ้านนี้มีอะไรให้คุณสนใจนักหนา ทนายสาวก็เล่าว่าพี่ชายเธอตายและมีอีกห้าสิบสามคนหายไปในบ้านหลังนั้น ตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี เธอพยายามจะหาคำตอบให้ได้ว่าพี่ชายเธอตายอย่างไร จู่ๆพระเอกของเราก็ทรุดตัวลงอีกแล้ว มีภาพหลอนๆบางอย่างเข้ามาในหัว
โทมัสไม่ได้เลยหรือเปล่า
ตื่นสิเด็กเวร ทนายลินดาก็รีบพาโทมัสไปหาหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นอาการ panic เขาได้ให้ยาเพื่อให้โทมัสหลับแล้ว โทมัสที่ได้เข้าสู่ฝันก็ได้พบกับไบอาโรส ไบอาโรสก็อ้างว่าโทมัสเป็นคนเดียวที่สามารถปลดปล่อยเธอ ไบอาโรสบอกอีกว่าโทมัสเป็นเจ้าแห่งดินแดน ซึ่งโรสถูกสาปให้อยู่ นางก็บอกอีกว่า ปีศาจผ้าคลุมหน้าเป็นเพียงผู้บุกรุกในโลกของโทมัส ไอตัวนี้นี่แหละครับ ปีศาจผ้าคลุมหน้า ทำให้โรสได้ติดค้าง ถ้าไม่ลบคำสาปของปีศาจเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้ววิธีลบคำสาปก็คือจูบของโทมัส เมื่อโทมัสอยู่ห่างจากโรส ร่างของโทมัสสั่น มันคือคำสาปที่กักขังโรสไว้ ได้คุยกันแป๊บเดียวโทมัสก็ต้องตื่นขึ้น เออ เออ รอบนี้ไม่สะดุ้งนะ จักโมงแล้วครับ
ห้าโมงแลงค่ะ
โทมัสที่ตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเองเวลาห้าโมงเย็น โทมัสก็ถามทนายลินดาว่าผมเป็นอะไร ทนายลินดาก็บอกว่าคุณหมดสติที่บาร์ แล้วฉันก็พาคุณไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าโทมัสไม่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย แล้วคุณก็เริ่มตะโกนว่าคุณต้องถูกนำกลับมาที่นี่ โทมัสดีขึ้นทันทีหลังจากที่ถูกนำกลับมาที่บ้าน ทนายลินดาก็ให้โทมัสได้ดูแฟ้มข้อมูลของตัวเอง โทมัสก็ถามทนายว่า ทำไมคุณถึงได้ช่วยผมล่ะ เพราะว่าทั้งสองสนใจเรื่องเดียวกัน โทมัสดูเหมือนยึดติดกับที่นี่ ส่วนทนายลินดาก็อยากหาพี่ชายตัวเองให้พบ ทนายลินดาจึงได้มาเป็นนักอสังหาริมทรัพย์ เพราะนี่เป็นทางเดียวที่ทำให้เธอจะได้เข้าใกล้พี่ชายมากที่สุด พี่ชายของเธอต้องอยู่กับแฟน แล้วในวันนั้น พวกเขาก็ไปดื่มกัน พยานเห็นว่าพวกเขาเดินมาทางบ้านหลังนี้ คู่นั้นที่ได้ไปดื่มกัน ก็ต้องมาที่บ้านหลังนี้เพราะว่าเมา แต่เหมือนคู่นี้จะเจอกับอะไรบางอย่าง ภาพก็ตัดไป ทนายลินดาก็เล่าว่า ฉันหมกมุ่นอยู่กับบ้านหลังนี้มากๆเลย ทุกๆ สองสาม ปีก็จะมีคนหายไป ทนายลินดาก็เล่าอีกว่าเจคอบไคเซอร์เป็นเจ้าของบ้านที่เก่าแก่ที่สุดของบ้านหลังนี้ รุ่นต่อมาก็มีชื่อว่าไมเคิลไคเซอร์ ไมเคิลพยายามเผาบ้านหลังนี้ ไม่นานไมเคิลก็เสียชีวิตลง ศพถูกจัดการจากที่ลินดาพอจะรู้มา เพราะว่าครอบครัวของไมเคิลอยู่ที่นี่ นั่นคือเรื่องราวแบบเดียวกัน ตายอุบัติเหตุฆ่าตัวตาย ผู้ชายเก็บตัว ลินดาเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้แน่นอน บ้านหลังนี้มีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ แล้วโทมัสก็คิดว่าเขาคงต้องติดในบ้านหลังนี้ไปจนตาย โทมัสก็พูดขึ้นมาอีกว่ามันต้องมีวิธีบางอย่างที่จะยกเลิกคำสาปได้ โทมัสที่หาความเป็นไปได้หลากหลาย ทั้งตำรวจ ทั้งสองคนนี้ก็ค้นทั้งบ้านหลังนี้แล้ว ก็ไม่พบเจอศพหรือคนหายอะไร ลินดาก็ขัดขึ้นมา
ฉันถึงได้อยากเห็นจดหมายของคุณลุงคุณไง ต้องมีอะไรในนั้นที่เกี่ยวข้องกับสายเลือดของคุณแน่นอน
โทมัสที่ได้เอะใจเขาว่าสายเลือด ก็ได้ลุกเดินไปหยิบจดหมายของคุณลุง และบอกให้ลินดาตามมา โทมัสพาลินดาลงมาชั้นใต้ดิน พร้อมกับให้เธอดูสิ่งของโบราณที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูลับ โทมัสได้บอกว่าบิลลิงหรือผู้มาประเมินบ้าน มั่นใจเรื่องมีห้องลับหลังกำแพงนี้มาก ลินดาก็พูดขึ้นมาหลังจากอ่านจดหมาย ส่วนคุณลุงของคุณก็เคยบอกว่า มีห้องอีกหลายห้องใต้ห้องใต้ดินนี้ ลินดาที่ลองดันประตูอีกรอบก็ไม่ขยับ โทมัสได้หยิบมีดโบราณตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็ทำการเอามีดมาจิ้มนิ้วตัวเอง โดยคิดว่าสายเลือดจะต้องเปิดประตูนี้ได้แน่ เมื่อเขานำเลือดที่อยู่ปลายนิ้ว ไปแปะตรงที่ที่กดได้ ประตูลับก็ได้เปิดออก ด้านในมีข้อมูลมากมาย ทั้งสองคนก็ได้สำรวจ ลินดาก็ได้พบเหมือนห้องขังที่มีทางไปต่อ โทมัสก็ได้พบกับบันทึกหนาเล่มหนึ่ง ลินดาก็รีบมาแกะออกดู ลายมือเหมือนกับคุณลุงของโทมัส เป็นอักขระที่แปลไม่ได้ แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงบางอย่างเกิดขึ้น ทั้งคู่ที่เงียบดูว่ามันมีอะไร บ้านก็สั่นอย่างรุนแรง ทั้งสองคนเลยรีบออกไปจากที่นี่ โดยหิ้วเอาบันทึกไปด้วย มีหุ่นที่เปื้อนเลือดมายืนเบิ่งสองคนนี้
โทมัส คุณเห็นนั่นไหม
ไม่ ตุ้มตุ้ม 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 ผีจับขาแบบนี้ก็รีบวิ่งดิครับ สองคนนี้ที่กำลังขึ้นไปด้านบน ก็โดนล้อมหน้าล้อมหลังซะแล้ว พวกเขาที่พยายามจะผ่านหุ่นพวกนี้ไป เบลอเบลอเบลอมีผีอยู่ตัวหนึ่งพยายามจะทำร้ายลินดา โทมัสคว้าไว้ทัน แต่ดันโดนกัดเข้าที่แขนให้ซะเอง ดูเหมือนพวกมันไม่อยากทำร้ายโทมัส ผีตัวน้อยตัวนี้ก็ได้ถอยไป ทั้งสองคนที่ย้ายไปอีกห้องหนึ่งเพื่อตั้งหลัก กำลังจะเปิดประตูเพื่อหาทางออก ทั้งสองก็เจอกับผีหุ่นหน้านิ่ง ยืนเรียงรายเต็มไปหมด หุ่นตัวหนึ่งก็ได้ลืมตาขึ้น ทั้งสองก็ค่อยๆเดินออกไปอย่างช้าๆ มีหุ่นตัวหนึ่งโจมตีจากด้านหลังโทมัส ผีพยายามจะแย่งหนังสือไป สุดท้ายโทมัสก็แย่งหนังสือออกมาได้ และรีบออกจากบ้านหลังนั้น ด้วยความบังเอิญพอดีพอดี มีชายวัยกลางคนขับรถมาที่บ้านหลังนี้ ชายคนนี้มีชื่อว่าริชาร์ดเบเยอร์ เขามีลางสังหรณ์ว่าลินดาจะมาที่นี่ เพราะลินดาสนใจที่นี่เหลือเกินหลังจากสองเดือนที่ผ่านมา ลินดาก็แนะนำชายคนนี้ให้โทมัสรู้ว่า ริชาร์ดเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติและเรื่องปีศาจ ตัดมาอยู่ที่บ้านลินดา เธอได้พาไปดูภาพที่ถ่ายเหตุการณ์เหนือธรรมชาติใกล้ๆไคเซอร์การ์เด้น ริชาร์ดได้อธิบายว่า ผีมีอยู่ทุกแห่ง มีสิ่งมีชีวิตสามประเภท มีเทวทูตที่สร้างขึ้นมาจากแสง มนุษย์ถูกปั้นจากดิน และจินถูกสร้างจากเปลวไฟ จินอาจเป็นธรรมะหรืออธรรม จินยังสามารถเข้าสิงได้หลายอย่าง เช่นของที่เคลื่อนไหวไม่ได้ พวกมันอยู่ในดินแดนเหนือธรรมชาติ และเหมือนกับมนุษย์ มันรักอิสระเสรี โทมัสเกลียดบ้านหลังนี้ เพราะเขาจะต้องอยู่กับวิญญาณบ้าๆนี่ ถ้าหากโทมัสอยู่ห่างจากบ้านหลังนั้น สองถึงสาม วัน โทมัสอาจจะเกิดอาการสั่นหรือว่าอาจจะตายได้ โทมัสได้ยืมรถของริชาร์ดได้ออกไปที่ไหนสักที่ แล้วตะโกนออกมาดังๆว่า ขอบคุณมากลุงคลาย ให้ตายเถอะ โทมัสได้ดูบันทึกไปเรื่อยๆ และพบกับรูปไบอาโรส เขากลับมาอธิบายให้ริชาร์ดและลินดาฟัง ว่าโทมัสไม่ได้ผูกติดกับบ้านหลังนั้น แต่ผูกติดกับเธอไบอาโรส เขาก็อธิบายเรื่องที่เขาฝันว่าโรสอยู่ที่ไหนสักแห่งในไคเซอร์การ์เด้น โทมัสอธิบายทุกอย่างที่เขารู้ แต่มีที่เดียวที่ยังไม่ได้ค้นคือชั้นใต้ดิน และโทมัสก็อธิบายอีกว่า เขาเห็นสิ่งนี้ในฝันร้าย ริชาร์ดก็บอกว่า เขาเคยเห็นใบหน้านี้ ชื่อเธอเชตาน อันฮายาอิชาบัน ซึ่งแปลว่าปีศาจผ้าคลุมหน้า โทมัสก็คิดว่าถ้าหากหาตัวไบอาโรส แล้วปลุกเธอขึ้นมา มันจะทำลายคำสาป แล้วพวกเขาก็เปิดมาเจอรหัสภาษาโบราณ ริชาร์ดก็ได้แนะนำให้คนเดทเก่าของลินดาช่วย ชายคนนี้คือแดเนียล นี่คือรังลับของแดเนียล เขาเป็นคนเดินสายไฟทำทุกอย่างทั้งหมด แดเนียลได้ช่วยแปลบันทึกที่มีรหัสยากๆด้วยโปรแกรมที่เขาเขียนเอง ภาพก็ได้รีหลังจากแดเนียลได้เริ่มแปลภาษาจากค่ำจนถึงรุ่งเช้า โทมัสไม่ยอมนอน และภาพก็ตัดมาที่บิลลิงหรือผู้ประเมินบ้านของโทมัส ได้เข้ามาหาโทมัสที่บ้านไคเซอร์การ์เด้น โทมัส ทำไมไฟยังใช้ไม่ได้อีก โทมัส โทมัส โทมัสก็ไม่ได้ตอบเพราะว่าเขาอยู่อีกที่หนึ่ง เขาก็ยังเดินเรียกโทมัสไปเรื่อยๆ
จ๊ะเอ๋
บิลลิงที่เดินไปชั้นสอง อืม ของแปลกๆเต็มบ้าน แล้วเมื่อเขาหันหลัง อือหือ มีสองหัวเลย ฮึ่มคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
จือปลัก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 
ด้วยความตกใจบิลลี่ก็ได้ล้มลง หัวของหุ่นตัวนี้ก็หล่นลงมา มา มาอยู่ตรง
ฮือขนลุกวาบ
ด้วยความตกใจบิลลิงก็รีบลุกวิ่งไปห้องข้างๆ นั่นคือห้องนอน บิลลิงพยายามหาทางออก แต่ดันเปิดผิดประตู มีหุ่นตกลงมาจากประตูที่เขาเปิด บิลลิงเสียหลักลงที่นอน มือดันไปเกี่ยวผ้าห่มทำให้ผ้าห่มคลุมตัวบิลลิง และบิลลิงคิดว่านี่คือการแกล้งของโทมัส แต่สุดท้ายฮือ และภาพก็ตัดมาที่สองคนนี้กำลังนั่งจูจีด้วยกาแฟ โทมัสได้เล่าถึงชีวิตของตัวเอง เขาเคยหมั้นและเธอป่วย ตอนที่รู้นั้นสายไปแล้ว โทมัสได้ใช้ข้ออ้างการตายของคู่หมั้น ถอนตัวทำให้ตัวเองเสียงาน เฉยชาไม่มีชีวิตจิตใจ จนได้เจอเพื่อนใจดีที่ให้เขาอยู่ในห้องเล็กๆ สองคนนี้คุยไปเรื่อยๆ โทมัสก็ได้เล่าถึงความฝันของตัวเองที่ฝันถึงไบรอาโรส ทางผู้หญิงก็ได้คุย และก็ไม่อยากเชื่อว่าโทมัสมีบางอย่างเชื่อมโยงกับไบรอาโรสจริงๆ โทมัสเริ่มมีอาการไม่ค่อยดีเล็กๆน้อยๆ ลินดาเลยให้โทมัสได้นอนพัก เขาได้งีบลงตรงนั้น ความฝันหลายๆภาพมารวมกัน ผมแคปไม่ทัน ทันใดนั้นแดเนียลก็ได้ข้อมูล แดเนียลได้ปลุกโทมัส นี่คือหน้าแรกของบันทึก ข้าวิลเลียมไคเซอร์ ติดค้างต่อตระกูลครั้งใหญ่ ข้าสังเวยเจ้าพรหมจรรย์ต่อไอบริส ในอิสลามนะครับ ปีศาจจะถูกเรียกว่าไอบริส เป็นคนแรกที่ไม่ยอมก้มหัวให้อดัม เรียกง่ายๆว่าซาตาน วิลเลียมมีความเกี่ยวข้องกับโรสและซาตาน จินสาไบอาโรส เข็มที่เจาะผิวเนื้อแล้วทำให้หลับไปตลอดกาล ริชาร์ดก็คิดว่าซาตานต้องการตัวไบอาโรส เธอน่าจะถูกกักไว้และเป็นทาสเหนือโลกธรรมชาติ โทมัสก็คิดว่าปีศาจคลุมหน้าได้เฝ้าดูไบอาโรสในระหว่างสองดินแดน อีกเรื่องคือเครื่องถอดรหัสแปลออกมาว่า เลือดของตระกูลไคเซอร์จะเปิดประตู จู่ๆอาการของโทมัสก็ได้ทรุดตัวลงก่อนจะได้รู้ข้อมูลต่อไป ริชาร์ดและลินดาได้พาโทมัสกลับไปที่บ้านเพื่อให้อาการดีขึ้น ระหว่างนั้นโทมัสก็สั่นและภาพหลอนก็เข้ามาในหัวเรื่อยๆ
โทมัสท่านต้องรีบมานะ เมื่อท่านไม่อยู่ปีศาจยึดครองที่นี่ ถ้าท่านเจอกับปีศาจในร่างเดิม เธอทำได้มากกว่าสร้างฝันร้าย และสายเลือดจะไม่ปกป้องท่านอีกแล้ว
โทมัสที่มาถึงแล้วเห็นรถบิลลิงได้รีบเข้าไปในบ้านทันที โทมัสวิ่งมาถึงที่ห้องนอนแต่ก็สายเกินไปแล้ว ผมจะจบเรื่องบ้าๆนี่ โทมัสได้ลงมาเปิดประตูและเขาก็เตรียมพร้อมทุกอย่าง ริชาร์ดก็ท่องคาถาของเขาไป
ฟิวฟิว
แต่เขาก็มีปืน โทมัสได้ทำลายโซ่ประตูทางเข้า และปีศาจก็ได้ตื่นขึ้น ระหว่างทางเจอพวกจิน ริชาร์ดก็ไล่มันกลับลงนรกที่มันขึ้นมา ทั้งสามคนได้ตามไปในสถานที่ที่คล้ายโรงพยาบาล ดูเหมือนมีใครทำอะไรกับหุ่นพวกนี้ ทั้งสามคนระแวดระวังมาก ไล่เปิดผ้าคลุมหุ่นทีละตัวทีละตัว คนสปอยที่ดูแล้วยังลุ้นจนเยี่ยวเหนียว ลินดาพบกับพี่ชายของเธอ ยังกับคนตกถังแป้งมา ภาพสยองกรีดร้องก็ได้บังเกิดกับหุ่นที่คล้ายกับพี่ชาย หุ่นตัวนั้นกรีดร้องและมีเลือดไหลออกทางปาก ในขณะเดียวกันมีหุ่นอีกตัวเล่นงานโทมัส แต่ก็จัดการได้ ริชาร์ดถูกหุ่นพี่ชายทำร้าย โทมัสลังเลที่จะจัดการ ลินดาเลยแย่งอาวุธแล้วลงมือเอง ลินดาคิดว่าเป็นพี่ชายตนเอง แต่ริชาร์ดก็บอกว่านี่คือร่างไร้วิญญาณ พี่ชายของลินดาได้ตายไปนานแล้ว สภาพก็ตัดกลับมาที่ทั้งสามคนมาพบห้องสุดท้าย
นั่นไง ปีศาจผ้าคลุมหน้า
ทั้งสามได้วางแผนหลอกล่อปีศาจให้ปีศาจมาสนใจริชาร์ดกับลินดา เพื่อที่จะให้โทมัสไปปลุกไบอาโรสได้ โทมัสก็แอบเข้ามาสำเร็จสองคนเบี่ยงเบนความสนใจของปีศาจได้ดี
คาถาและอาวุธของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้
ปีศาจก็อธิบายว่า
ข้ามีอำนาจเหมือนจินตัวอื่นๆที่มีหน้าที่ปกป้องคำสาปเมื่อคำสาปถูกกำหนดเอาไว้
ลินดาที่ยั่วยุปีศาจทั้งคู่ก็โดนเล่นงาน แต่ก็ปล่อยลงและอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ปกป้อง โทมัสได้เข้ามาสู่ทางประตูไปเจอกับไบอาโรสที่กำลังนิทรา โทมัสสามารถเปิดกรงที่ขังไบอาโรสออกได้ แล้วก็จุ๊บไปแรงๆหนึ่งที นางไม่ตื่น สงสัยไม่โดนใจ ก่อนหน้านั้นไบอาโรสเคยบอกไว้ว่าสายเลือดของท่านปลุกข้าได้ โทมัสก็เลยกัดปากตัวเอง จนเลือดออก สงสัยเพิ่มความเร้าใจ โทมัสได้จูบไบอาโรสอีกครั้ง ไบอาโรสก็ได้ตื่นขึ้นจากนิทรา นางตื่นมาทำหน้าเออๆแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะลงจากเตียงและมามองหน้า แล้วก็พูดว่า
ขอบใจ
ไบอาโรสก็ได้เข้ามาจูบโทมัสอีกครั้ง สงสัยยังไม่พอใจ จากที่จูบเสร็จไบอาโรสได้ลืมตาขึ้น เธอกลับมีดวงตาที่ดำสนิท
คำทำนายของข้าสมบูรณ์แล้ว
ทีนี้เจ้าก็หมดประโยชน์ แม่นางรถคนสวยก็ได้ดีดสายไล่ส่งโทมัสดังแอบทำหน้าแบบนี้สงสัยจะเจ็บใจที่โดนหลอก
เจ้ากล้าได้ยังไงถึงเข้ามาทำลายคำสาป การปลดปล่อยปีศาจจะเรียกเหล่าปีศาจแห่งสายเลือดมรณะไคเซอร์
ปีศาจผ้าคลุมหน้าถูกโรสจัดการ เราเป็นปีศาจหยุดเธอให้ได้ ลินดาได้วิ่งเข้าใส่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ปีศาจโรสก็ได้โชว์พลังแห่งความมืด พุบพับพุบพับภาพที่ตัดกลับมาที่แดเนียล ข้อมูลที่เขาแปลไว้ แดเนียลทำหน้าตกใจ เราถูกสาปด้วยวิญญาณแห่งปีศาจในเลือดของเรา พวกมันอยู่กับเรา ใช้ร่างกายเรา เหมือนเป็นที่สิงสู่ของมัน เริ่มต้นด้วยความฝัน จากนั้นความเจ็บปวดก็เข้ามา และเขาเริ่มที่จะได้ยินเสียงของวิญญาณปีศาจ วิญญาณของไคเซอร์หลายรุ่นที่แทรกอยู่ในเลือดของเขา แต่ขอเตือนว่าคนผู้นั้นต้องไม่ติดต่อกับปีศาจ เพราะเจ้าจะไม่รู้ว่ามันคือสิ่งชั่วร้าย ปีศาจที่แท้จริงหรือไม่ ผู้ที่จะใช้คำสาปของเราเพื่อเรียกคียแม็ก The Apocalypse วันสิ้นโลกของเรา
อีกไม่นานพวกเจ้าจะตื่นขึ้น
และพวกเจ้าจะนำคียาแมตมาสู่ข้า
พระเอกก็ได้ลอยตัวกลางอากาศ และหนังก็ได้ตัดจบไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับหนังเรื่องนี้ The Curse of Sleeping Beauty สนุกกันบ้างหรือเปล่า ตกใจกันบ้างไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบในงานสปอยแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ